การเล่าเรื่องหลอนจากประเทศญี่ปุ่นมีมากมาย ทั้งในเรื่องของภูตผีปีศาจและสถานที่ลึกลับ ซึ่งหลายเรื่องไม่ได้เป็นแค่เรื่องเล่าทั่วไป แต่ยังเป็นประสบการณ์ที่หลายคนได้พบเจอด้วยตัวเอง รวมถึงมีการบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และวรรณกรรมของญี่ปุ่นอย่างยาวนาน เรื่องที่จะเล่าในวันนี้คือ เรื่องของโรงพยาบาลร้างที่ถูกลืมในเกียวโต ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสยองขวัญ และการทดสอบจิตใจที่ไม่อาจอธิบายได้ เรื่องราวแรกที่เริ่มทำให้ชื่อของโรงพยาบาลแห่งนี้ ถูกพูดถึงในวงกว้างเกิดขึ้น เมื่อผู้คนเริ่มมีประสบการณ์ที่แปลกประหลาด เมื่อเข้าไปในพื้นที่ร้างแห่งนี้ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ กลุ่มนักศึกษามหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเกียวโต ตัดสินใจเข้าไปสำรวจโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ในวันหยุดยาว เนื่องจากได้ยินเรื่องเล่าลือว่า มีเสียงร้องของผู้คน ดังออกมาจากภายในอาคาร ช่วงเวลาตอนเย็นที่ลมเย็นพัดมาอย่างสบายๆ แสงสุดท้ายของพระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เมื่อกลุ่มนักศึกษาทั้งสี่คน ได้ออกเดินทางจากเมืองเกียวโต มุ่งหน้าสู่ป่าลึกที่ห่างไกลพอสมควร จากที่ได้รับข้อมูลมาว่า ในพื้นที่นี้มีโรงพยาบาลร้างแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ ซึ่งเคยเป็นที่พำนักของผู้ป่วยหลายราย ในช่วงต้นศตวรรษที่ ยี่สิบ และถูกทิ้งร้าง จนกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาหลายทศวรรษ ทั้งสี่คนไม่ได้คาดหวังอะไรมากมาย นอกจากแค่ความตื่นเต้น และความสนุกจากการสำรวจสถานที่ลึกลับ พวกเขาไม่เคยคาดคิดว่า จะพบเจอกับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ท่ามกลางเงามืดของป่า พวกเขามาถึงจุดที่ทำให้พวกเขาทั้งสี่คนหยุดเดิน เมื่อท่ามกลางความเงียบสงัดของธรรมชาติ พวกเขาเห็นซากอาคาร ที่กำลังจะพังทลายลงเป็นผุยผง โรงพยาบาลร้างแห่งนี้ มีโครงสร้างเป็นตึกใหญ่ มีหน้าต่างที่ปิดทึบ มีกำแพงที่ถูกปกคลุมไปด้วยต้นไม้ และเถาวัลย์ที่ขึ้นยึดเกาะกัน จนดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ อากาศรอบๆเริ่มหนาวเย็นขึ้นทันที พวกเขาได้ยินเสียงแปลกๆที่ดังมาจากภายในอาคาร ซึ่งไม่เหมือนเสียงสัตว์ป่า พวกเขาเลือกที่จะเดินเข้าไปใกล้ๆ แม้ว่าบรรยากาศรอบตัวจะเริ่มรู้สึกแปลกประหลาด เมื่อพวกเขาก้าวเข้าสู่ด้านในของโรงพยาบาล ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปตามที่คาดหวัง สภาพภายในเต็มไปด้วยฝุ่นหนา และเศษซากของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ถูกทิ้งไว้ ไม่ว่าจะเป็นเตียงคนไข้ โคมไฟที่ร่วงหล่น และอุปกรณ์ที่เคยใช้ในการดูแลผู้ป่วยในอดีต พวกเขาค่อยๆเดินไปตามทางเดินที่มืดสลัว ความรู้สึกของการเผชิญหน้ากับอดีตอันมืดมน เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ กลุ่มของพวกเขาหยุดอยู่ที่ห้องหนึ่ง ซึ่งประตูถูกเปิดออกไว้ เพียงแค่พวกเขามองเข้าไปในห้องนั้น ก็รู้สึกได้ถึงลมหายใจที่เย็นเยือกที่แผ่กระจายอยู่ในอากาศ ห้องนี้เต็มไปด้วยเก้าอี้ไม้เก่า ฮ่าฮ่า และผ้าปูเตียงที่ยับยุยี่ ดูเหมือนว่าจะถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ในมุมหนึ่งของห้องมีตู้ไม้เก่าที่เปิดอยู่ พวกเขาสังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ภายใน เป็นเสื้อผ้าของผู้ป่วย ที่ดูเหมือนถูกทิ้งเอาไว้ โดยไม่ได้ใส่ไปไหน ทันใดนั้นเอง หนึ่งในนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่ชื่อ มินาโกะ หยิบเสื้อผ้าจากตู้ขึ้นมาดู ทันทีที่เธอสัมผัสมัน เธอก็รู้สึกถึงความเย็นชาที่แปลกประหลาด จนร่างกายของเธอสั่นเทา ขณะเดียวกันนั้น เสียงหัวเราะต่ำๆแปลกประหลาด ก็ดังขึ้นจากมุมมืดของห้อง กลุ่มนักศึกษาเริ่มรู้สึกถึงการมีอยู่ ของบางสิ่งบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ พวกเขาตัดสินใจเดินไปที่ห้อง ที่ดูเหมือนจะเคยเป็นห้องวิจัยทางการแพทย์ แต่เมื่อก้าวเข้าไปในห้องนั้น เสียงจากโทรศัพท์มือถือของพวกเขาก็ดังขึ้น ด้วยเสียงที่ผิดปกติ มินาโกะ มินาโกะ เสียงนั้นพูดซ้ำๆจากมือถือของเธอเอง แต่มินาโกะไม่ได้กดอะไรในโทรศัพท์ ขณะเดียวกัน ข้าวของในห้องเริ่มเคลื่อนที่เอง เหมือนมีมือที่มองไม่เห็นย้ายข้าวของไปมา เครื่องมือแพทย์บางชิ้นก็เริ่มทำงานเอง แม้จะไม่มีใครแตะต้องมัน พวกเธอได้ยินไหม นักศึกษาชายคนหนึ่งถามเสียงสั่น ขณะที่ทุกคนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่ชัดเจนขึ้น ทุกอย่างเริ่มระทึกขวัญขึ้นทันที เสียงลมหายใจแปลกๆ ที่ไม่ใช่ของมนุษย์ดังขึ้นไกลๆ พวกเขาหันไปตามเสียงนั้น พบว่าในห้องนั้น มีเงาที่ไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจน แต่รู้สึกได้ถึงอันตรายที่แฝงอยู่ในมัน เมื่อพวกเขามาถึงห้องสุดท้าย ทุกอย่างก็เริ่มกลายเป็นเรื่องจริงที่น่ากลัว ห้องนี้มีประตูไม้หนาและลึกมาก ซึ่งเป็นห้องที่พวกเขาไม่เคยสังเกตเห็นจากข้างนอก ในห้องนั้นมีโต๊ะไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่ พร้อมกับแผนผังและเอกสารที่เก่าและขาดรุ่งริ่ง ทันทีที่พวกเขาเปิดประตูเข้าไป สิ่งที่เห็นคือ ลวดลายที่เหมือนกับพิธีกรรมทางการแพทย์ ที่ดำเนินการในอดีต นี่มันอะไรกัน มินาโกะถามเสียงกระซิบ ขณะที่เธอมองไปที่โต๊ะที่มีกระดาษเขียนข้อความแปลกๆบางแผ่น ที่เขียนไว้ว่า ผู้ป่วยไม่ควรถูกทิ้ง การสัมผัสนั้น เหมือนกับการปลุกวิญญาณของสิ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้ หลายคนเริ่มมีความรู้สึกแปลกๆ ที่ทำให้พวกเขารู้สึกว่า พวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียวในห้องนั้นอีกต่อไป ทันใดนั้นเอง แสงไฟทั้งหมดในโรงพยาบาลก็สว่างวาบขึ้นชั่วขณะ และจากนั้นก็กลับมาดับไปในทันที พวกเขารู้สึกถึงความมืดมิดที่ล้อมรอบตัวพวกเขา ขณะที่เสียงกรีดร้องที่แหลมสูง ก็เริ่มดังก้องไปทั่วอาคาร ด้วยความตื่นตระหนก พวกเขาพยายามวิ่งหนีออกจากโรงพยาบาล แต่ดูเหมือนว่าทุกทางเดินกลับวกวนไปมา ทุกประตูที่เปิดออกนำพวกเขากลับไปที่จุดเดิม เสียงกระซิบดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า บางครั้งก็เหมือนมีมือที่มองไม่เห็น ดึงพวกเขากลับไปยังห้องที่พวกเขาหนีจากมา ในที่สุดพวกเขาก็พบทางออก แต่เมื่อออกมาได้ทุกคนก็รู้สึกว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่ติดตามพวกเขามา และในที่สุด นักศึกษาบางคนก็เริ่มหายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เรื่องราวของโรงพยาบาลร้างแห่งนี้ ยังคงเป็นตำนานในพื้นที่ของเกียวโต แม้ว่าจะไม่มีการพบเห็นเหตุการณ์หลอนในปัจจุบัน แต่เสียงกระซิบจากอดีตยังคงวงเวียนอยู่ในป่าลึก ทุกคนที่เคยเข้าไปในสถานที่แห่งนี้ จะต้องตัดสินใจว่า สิ่งที่พวกเขาเจอคือความจริง หรือแค่ความหลอนในจิตใจของพวกเขาเอง